สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับกุ๊กกิ๊ก JSPRO แล้วนะคะ วันนี้กิ๊กก็มากับรถคันนี้เลยค่ะ Fortuner โฉมก่อนปัจจุบันนะคะ วันนี้รถคันนี้เข้ามาติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะคะ และลูกค้ายังเพิ่มยางลดเสียงแบบสอดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าฝาท้ายไฟฟ้ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ
โอเค
เราสามารถสั่งเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าจากปุ่มสวิตช์หน้าคนขับได้นะคะ กดลงไปหนึ่งครั้งค่ะ
ยางลดเสียงแบบสอดใส่ตรงไหนครับ
ยางลดเสียงแบบสอดจะสอดเข้าไปที่บานประตูตรงนี้นะคะ ไม่เจาะนะคะ แล้วก็ไม่ทำลายยางเดิมของลูกค้าค่ะ และสองนะคะ เราสามารถสั่งปิดฝาท้ายจากสวิตช์ด้านหลังฝาท้ายนะคะ กดลงไปหนึ่งครั้ง นี่ ประตูจะปิดนิ่มและเงียบมากนะคะ เพราะเราใช้ระบบกลอนดูดบนนะคะ และต่อไปนะคะ เราสามารถสั่งเปิดจากปุ่มเดิมของฝาท้ายนะคะ กดลงไป และเดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันหนีบให้ทุกคนดูกันนะคะ เป็นระบบ safety ไม่เจ็บค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ เราสามารถสั่งปิดจากปุ่มรีโมทเดิมนะคะ กดไป รับประกันช่างคุณภาพนะคะ ติดตั้งมาแล้วมากกว่า หนึ่งพัน คันค่ะ และเดี๋ยวเราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ สั่งจากรีโมทได้ทั้งเปิดและปิดเลยค่ะ นี่ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดตามผลงานได้ที่ Facebook Fanpage JSPRO หรือ พี ทู เอ็ม Auto Shop นะคะ เพจเดียวกันร้านเดียวกันค่ะ ยังไงวันนี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย